Made in Korea เอาง่ายๆยีนเกาหลีผ้าจะนุ่มใส่สบายนะคะ ลองจับดู cutting เนื้องานอะไรต่างๆ เป๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอีฟนะคะ อีฟฟี่ยีน เดี๋ยวเราจะมาดูยีนสวยๆกัน วันนี้จะมารีวิวยีนทรงบอยเกาหลีนะคะ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวมาชมกันเลยจ้า เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงสวยไหมนี่เลยแทนแทนเอาเท่านี้พอ อันนี้เรียกน้ำย่อยเบาๆนะคะ แค่นี้ตัวแรกเลย โหสุดยอด ขอซาร่าเลยค่ะ ขอซาร่าเลยตัวแรกซาร่าตัวนี้แท็กใหม่ล่าสุดเลย ตัวนี้เป็นซาร่า made in ตุรกี เป็นงานขากระบอกเต๋อยาย่าใส่สวยทรงสวย match มากตัวนี้เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะคะนี่ตัวแรกเนี่ยตัวแรกมาก็เฟี้ยวแล้ว ตัวที่สองโอ้โห กระบอกบานสไตล์น้องยาย่าเหมือนกัน ขายดีมากรุ่นนี้ใส่ดีมาก ไปเที่ยวคาเฟ่ได้ ไปวัดก็ได้นะคะ จะไปที่ไหนก็ได้ที่เราอยากไปเลยนะไปต่อไปต่อ อันนี้รีวิวให้ชมรีวิวให้ชมอ่ะ X2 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 อันนี้ X2 กระบอกบานชิคๆสไตล์ริซงริซ่ามีเข็มขัดให้ด้วย อันนี้เป็นงานเกาหลีแบรนด์แท้นะคะ เกาหลีแบรนด์แท้คัดเกรดเลยอีฟคัดให้ อันนี้เป็นทรงบอย อันนี้ให้ดูกันช่ำๆอ่ะตัวนี้เป็น My J My J นี่เลย My J ขากระบอกอันนี้จะแหวกด้านข้างแหวกด้านข้างแหวกด้านข้างน่ารักน่ารักนี่ไง ทรงบอยก็คือผ้าจะไม่ยืดนะคะ ทรงบอยทรงกระบอกอันนี้ขากระบอกเนาะ ไปต่อเลยจ้า ตัวนี้อุ้ยตัวนี้ก็น่ารัก อันนี้ boy slim boy slim ใจโฮเดนิม made in Korea นะคะ ใจโฮเดนิม made in Korea สวยๆ boy slim ตัวนี้ ไม่ต้องเอาเท้านะ อ่ะ top 10 อันนี้ top 10 นี่เลย สวยๆ matte matte ประมาณนี้ ไปต่อ 66 Girl นี่เลย ตามติดๆ อุ๊ยซาร่าอีกแล้วอันนี้ซาร่า boy slim สวยมาก นี่เลย ก็จะมีมาคะคระนะคะ คระแบบคระสไตล์ แล้วก็ตัวนี้ก็ made in Korea เลย ทรงบอย ปลายขาตัดเตอร์ เดี๋ยวจะไปเรื่อยๆเลยนะ โอมายีน ทรงบอยขาแซบ ตัวนี้ Steady Denim Made in Korea ขาดข้าง สวยฉ่ำเฟี้ยวเฟี้ยว X2 โอเคนะคะ ยีนทรงบอยทรงกระบอกก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็จะมีหลากหลายสีเนาะสีอ่อนสีเข้มสีซีดนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะ mix and match กับเสื้อผ้าแบบไหนนะคะ วันนี้เอามาให้ดูกันประมาณนี้เรียกน้ำย่อยสวยๆคือจะเป็นแบรนด์เกาหลี made in Korea นะคะ ที่ยิบเอาให้ดูเนาะก็จะเป็น Korea เลย made in Seoul อะไรอย่างนี้นะคะ made in Seoul แบบนี้เนาะ นั่นแหละจ้ะแล้วก็เดี๋ยวให้ดูอีกนะ made in Korea ดูไม่ยากค่ะ มันจะขึ้นว่า made in Korea เลยนี่เลยค่ะ made in Korea เอาง่ายๆยีนเกาหลีผ้าจะนุ่มใส่สบายนะคะ ลองจับดู cutting เนื้องานอะไรต่างๆ เป๊ะค่ะ ใส่สวยแน่นอน match ใส่ได้นานนะคะ ซักโหทนทานได้เป็นปีๆเลยนะคะ ตากแดดตากฝนก็ทนแดดทนฝนแน่นอนนะคะเนาะเรื่องยีนนะคะ ใส่ดี โอเคอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้เดี๋ยว EP หน้ามาดูกันอันนี้เรียกน้ำย่อยเบาๆ EP หน้าเดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะคะ โอเค ฝากกดติดตามอีฟด้วยนะคะ ที่ช่องอีฟฟี่ยีนเนาะกดติดตามกด subscribe ได้เลยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ แล้วก็ที่ Shopee นะคะ Shopee ใครอยากดูไลฟ์อะไรอย่างงี้เข้าไปชมเข้าไปดูเข้าไปเลือกได้เลยเนาะชอบตัวไหนก็สามารถไปชมได้โอเค ส่วนใครที่สนใจราคาส่งก็สามารถสอบถามอีฟเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะคอมเมนต์มาก็ได้นะคะคอมเมนต์อะไรก็ได้ หรือว่าอยากโทรคุยกับแม่ค้าก็เบอร์โทรศัพท์ด้านบนเลยค่ะเดี๋ยวให้แอดมินแปะให้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวสำหรับวันนี้เดี๋ยวอีฟขอลาไปก่อนนะ อยากดูอะไรก็คอมเมนต์มาละกันเดี๋ยวทำให้ดู อยากดูรีวิวยีนแบบไหนค่ะเดี๋ยวค่ะมาค่ะแต่ทรงบอกก็บอกอีฟเดี๋ยวอีฟจะมีรีวิวเรื่อยๆโอเคค่ะเดี๋ยวสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปก่อนแล้วนะคะ เจอกัน EP หน้าเดี๋ยวมีคลิปเด็ดๆเดี๋ยวมีคลิปใส่ยีนเที่ยวมาให้ดูด้วยนะคะโอเค เดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย